วันนี้ก็ ปิดการขายนะฮะ ปากเกลียว ดี ซี อ่าเก้าห้าครับผมตัวนี้นะ เอาไปใส่เอาไปใส่คูโบต้าเก้าห้าครับ ก็ลูกค้า ติดตามมาจาก การรีวิวนะครับผ่านทางช่องเพจและ YouTube นะครับ ตัวนี้ก็ ชิ้นงานก็จะเป็นเลสนะตัวนี้สวยอยู่นะครับเกลียวก็เป็นเกลียวเลสนะครับ เอาไปใส่เก้าห้านี่สบายสบายเลยครับผมนะครับ มาจากอุดรนะครับผมอุดร ครับ วิ่งมาหลายกิโลอยู่ครับผมแต่ก็มาด้วยใจครับ อืมก็ราคาก็ต่อรองกันได้ครับผมต่อรองกันก็ จบกันไปครับผมไม่แรงนะครับ มาดูครับผมว่าจะ ใส่ได้ ไหมเอ่ย อืม โอ้ได้พื้นเลสพื้นอะไรเนาะทนมากเลยแบบนี้ ทนอยู่ครับผม ไม่มีตำหนิเลยครับ พิกัดร้านก็มอเจริญยนต์ครับผมอยู่อำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามได้ครับผมนะครับ รถเฮียบนี่ก็ขายนะ ของมิตซูนะครับ ยังไม่ได้ถามราคาว่า เฮียบนี่เปิดไว้เท่าไหร่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เฮียบนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่เฮียบเนี่ย เนี่ยคันเนี้ย ขายเท่าไหร่ สองแสนเจ็ด ว้าสองแสนเจ็ดครับผม
สองเมตรหกสิบเนี่ย
วันนี้ก็รู้สึกว่าจะ <laughs> โปรยปลายกันไปด้วยฝนนะ ชุ่มฉ่ำมากครับผม ฝนตกครับ เอาสาลี่นี่ก็ขายครับผมสาลี่นะครับ ขึ้นเก้าห้านะครับผม สองเฮ้ยตัวนี้ สามหมื่นแปดต่อรองนะครับ มาตรฐานอยู่ครับผมแข็งแรงอยู่นะครับ เอาจะวางแนวไหน โอ้ใครอยากได้กระบะเลดนะครับผมตัวนี้ ของอีสุ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะราคาเดี๋ยวเขามาคุยกันนะครับผมดิโอ้เป็นเลดนะนี่ กระบะรถยนต์นะครับ สองหมื่นห้าครับผม เป็นกระบะ ตอนเดียวครับผมตอนเดียวนะ เอาไปทำสีใหม่ขัดๆหน่อยก็ สบายแล้วครับผมนี่โดนฝนไม่เป็นไรนะตัวนี้นะครับ โอ้วางได้แล้ว เรียบร้อยครับ ฝากกันด้วยครับผมรถเฮียบ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามราคาก็ได้ครับผมต่อรองก็ได้นะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผม ส่วนใครสนใจ รถเกี่ยวตอนนี้มีเจ็ดสิบเข้ามาครับผม เจ็ดสิบรองกระสอบกับหกสิบรองกระสอบครับ หกสิบรองกระสอบก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผม ส่วนเจ็ดสิบก็ เดี๋ยวราคา ยังไม่ได้สอบถามเจ้าของนะ ใครสนใจก็โทรมาครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับเอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมฝนมาแล้วบ๊ายบาย